ต่อไปถ้ามีไอชาตรียังไม่ต้องชวนกูแล้วนะเว้ย
เออรู้แล้ว
เฮ้ยเจ๊ <coughs> ข้าวซอยน้อยขายยังไงครับ
ชุดละ30 บาทจ้า
ชุดละ30งั้นเอา2ชุดครับ
ได้ค่ะแป๊บนึงนะ
ครับ เจ๊ใช่คนเหนือป่ะครับ
โอ้ยไม่ใช่หรอกค่ะเป็นคนลาลี
อ๋อลาดลี
ลาลีค่ะลาลีเลี้ยวขวา
ลาดลีนี่อยู่จังหวัดไหนครับ
จังหวัดสระบุรีไงคะ
อ๋อแล้วเจ๊พูดเหนือเป็นปะ
ไม่เป็นหรอกค่ะทำไมหรอ
อ๋อ เปล่าครับไม่มีอะไร คิงพออิงเหงานี่เราปะ โอ้ซื้อมาชุด20 บาทมาขายเฮาชุด30โอ้มันคือว่าเฮาเหงาขนาดก็พอแล้วเออโนพอหน้าถามเราพอหน้าไอ้พอหน้าอยู่โอ้ยอีบะพายโอ้ยอีผีดงมันคือว่าเฮาเหงาขนาดก็ โอ้ เปล่าครับไม่มีอะไรคือเราคุยกันแล้วเออเนาะนี่พอมันเออพออันนั้นฟันก็โอ้ฮะนึกว่าเขาพูดโอ้พอหน้าพาล้อนึกว่าลางจอดรถว่าโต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  เอออันนี้เกิดมาเคยปุ้มเคยหานะเขาเอาเปรียบอี้นะนี่กระจอกขนาดน่ะ เฮ้ยเจ๊ทำอะไรเนี่ย
ถึงแม้ว่าฉันเนี่ยจะพูดเหนือไม่ได้แต่ฉันก็ฟังออกเว้ยอยู่เหนือมา5 ปีแล้ว
ล่นกับบ่าคิงอยู่บ่
ล่น
ล่นบ่
อย่าให้เจออีกนะพวกมึง
บ่หาวอกกันมันบอกหาได้ยังไงวะเออหานี่บ่เฮ้ยบอกหาได้ยังไง ไอ้ยังคิ้วยัง
ยัง มึงเป็นไรวะเมื่อกี้ตอนออกไปซื้อข้าวซอยน้อยยังอารมณ์ดีอยู่เลยทำไมกลับมาอารมณ์เสียวะ
ช่างข้าวซอยน้อยเถอะวะปะโถ
เฮ้ยเบนซ์อารมณ์เสียเรื่องอะไรเล่าให้กูฟังได้นะเว้ยเผื่อกูช่วยได้
จ้างมันเถอะวะคิงถึงบ่ฮู้หรอก
มึงก็บอกกูก่อนดิกูจะได้ช่วยมึงได้ไง
คิงจำไอ้ยังวะชาชาได้ก็
ชาชาไหนวะ
ชาชาที่ไปงานวันเกิดไอ้ปิงไงเด็กกูอะ
อ๋อ กูบอกมึงแล้วอย่าไปยุ่งกับเขาอันนั้นน่ะดูก็รู้แล้วว่าร้าย
หลังจากนั้นกูก็คุยกับมันมาโดยตลอดเว้ยกูเพิ่งรู้ว่ามันหลอกกูมาโดยตลอดเลยว่ะ
หลอกมึงเรื่องอะไรวะทำไมเขาคุยซ้อนหลายคนเหรอ
แป๊บนึง ไอ้คุยซ้อนน่ะหรือมีผู้ชายคนอื่นน่ะกูไม่ว่านะเว้ยยังพอทนนะเว้ยไอ้ป๊อต โอ้ย
แล้วมันเรื่องอะไรกันวะทำไมต้องอารมณ์เสียด้วยวะ
ก็มันเป็นผู้ชายไงวะ
จริงเหรอวะ
เออมันเป็นผู้ชายเว้ย ก่อนหน้าที่มันจะชื่อชาชาน่ะมันชื่อนายชาตรี
ชาตรีชื่อผู้ชายนะ
ก็มันเป็นผู้ชายไง
เย็ดเปียก
อะไรวะ โอ้ งั้นมาเข้าใจมาเข้าใจ
วันนั้นก็เมากันทุกคนอ่ะเนาะ
มึงแปรงฟันทำไมวะ
เปล่า
อ๋อ นี่มึงอย่าบอกนะว่า
มันมี
เห็นช้างขี้ขี้ตามช้างอ่ะ <laughs> มึงอย่าบอกนะว่า มึงอยู่สุรินทร์เห็นช้างขี้ขี้ตามช้าง